ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยามาตามแนวทางของพ่อสมชัยนะคะ เพิ่นฝันถูกสองงวดนะคะ มีตารางล้วนๆมีสี่สองกับสามหนึ่งนะคะสองงวดแล้วนะคะสำหรับงวดนี้ฝันดีนะคะ ฝันว่าได้ไปเอาเนื้อนะคะ ไปเอาเนื้ออยู่บ้านเลขที่นะคะ ได้เป็นกิโลสองกิโลนะคะ บ้านเลขที่อันใดไปเบิ่งไปชมน้ำกันนะคะ พ่อสายนี่เป็นเป็นพี่ชาย
โอ้น้อง
อ๋อพ่อสายเป็นน้องของพ่อสมชัยแม่นบ่คะหนูเว้าถูกบ่
เป็นน้อง
แม่น
คือได้ยินข่าวว่างวดที่ผ่านมานี่ ตรงๆเลยที่พ่อฝันจังไดงวดที่ผ่านมา อันหนูหัวตาตั้งกล้อง
ฝันคือเอานี่ละ
เอฟ ซี บ่ได้ยินนำฝันคือว่าจังไดตั้งคือเว้า
คำแม่นมาเฮ็ดจังซี่คือยังงวดอันสองสี่ติ
ค่ะ
เขาจูงกันงัวนอก มาถามขายงัวนอกให้จูงเฮี้ยงกันมาสิ
ค่ะ
อืม
มันบ่แม่นเลขบ่นี่วะแปลกๆคือว่าเห็น สิขายหลายไปไหนแล้วบ่ปาก
ค่ะ
ผู้เจ้าของ
ค่ะ
เสด็จขึ้น บ่มันที่สองกับสี่สี่แล้วซั่น
อื
เออ
ม
มันก็หัวสองตัวแล้วก็ออกสี่สี่สอง
เออ
มันออกสี่
สั่น
มัน
สอง
งวดมันออกสี่สองมันบ่ครับ
ก็ตีได้เท่านั้นเนาะ
อืมงวดที่สองสี่ครับ
บัดคือได้ยินข่าวว่างวดที่ผ่านมานี่ก็ตรงๆบ่พ่อ
บัดนี้งวดที่ผ่านมานี่เข้าอยู่บ่ครับ
ใช่
งวดที่ผ่านมานี่ก็เข้าบ่
โอ้ยเขาคักไปยังล่ะ
ฝันจังไดพ่อตั้งกล้องบ่ทันเด้อหั่น
ฝันว่าจังใดคือยังอืม
มันว่าเอ็นหลาเอ็นลูกคนแล้วว่า งวดผ่านมากันสามหนึ่ง
ค่ะ
บอกสามหนึ่งเล่นบ่
มันบอกสามสองหนึ่งว่าไง
โอ้สามสองห้นึ่ง
โอ เพิ่นบอก
มันสิเรียกว่าเป็นสิเรียน
โอ้
อ๋อสามสองหนึ่งเขาก็ต้องซื้อสามหนึ่งสองหนึ่งกับสามสองมันก็เข้า
โอ้ยคันตัดมันก็เข้าหมดอะเนาะ
มันก็มีเท่านั้นนี้สามตัวนี้ตัดไปเลยเนาะ
ตัว หมุนนะหั่นอืม
หมุนแอนไหม
มันบัง
เพิ่นตายแล้วติพ่อเพิ่นมาบอก
ว่าตายเล็กน้อยอายุสิบสองปีหนึ่ง
อื
อ๋อเด็ก
ม
มันยิ่ง
น้อยมาบอก
นี่
งวดมึงหันเด็กน้อยมาบอก
ถึงจักงวดสองงวดอ่ะ
บ่บ่อยมาบอกมันก็ยังไปเฮียนมันเลยมันนับเลขให้เบิ่ง
เข้าฟัน
โอ
โอ้
สามส้องหนึ่งสามสองหนึ่ง
สามสองหนึ่งสามสองหนึ่ง
โอ้มันนับเด็กให้เบิ่ง
เอาอีนี่มันมันมันบอกเลขบ่ขึ้นไว้เห็นว่าปาก
ในในฝันแม่นบ่พ่อ
ในฝันเด้บ่แม่น
อ๋อบ่แม่นมาพี่
บ่แม่นมาพี่บ่แม่นเป็นคนเว้ากันจังวัง
ในฝันในฝัน
คุณพ่อนี่ไปพุ่น
ซี่เด้มันฝันเด้
ในฝันเพิ่นไปเฮียน
อืม ไปงานพุ่นเลยไปได้ยินเขานับเลข
อืมมันฝันเฮียนพี่แล้ว
โอ
อยู่เฮียน้อยู่เฮียนหลังใหญ่อยู่ในบ้าน
บัดนี้งวดนี้เนี่ยบัด
งวดนี้ งวดนี้พ่อฝันวางไหนน้อครับ
แล้วงวดนี่
เป็นแต่ เอฟ ซี ลงทุนนำบ่พ่อเอ้า
แล้วว่า
สองงวดซ้อนเหรอ
สวนมาเฮียนเขาเฒ่าเก่านี่ ซุ่มเมียนี่แหละ
อืม
พอรุ่นเป็นงาน ห่วย เฮียนนี่คือเป็นงานหลายแห่เลยขึ้นไปเบิ่งมีแต่พี่แต่น้อง
อืม
กำนันรัดก็มีผู้ใดนะเต็มอยู่ สีนงัวจนกล้วยกองจุ่มจุ่มจิ้มจิ้มเนาะ กำนันว่า เอาไปจังน้อยเนาะเขาใช่เอาเอาไปจังโลท่านบ่บ่บ่ว่า ทำเฮียนนี่ดาว สิบหก
บ้านเลขที่สิบหก ว่าตั้งกล้องไว้แล้ว
ฝันแต่มื้อใด
ไม่ได้ เอาฝันได้สองสามหมื่น
อื
วัน
ม
มื้อนี้วันที่ไหน
มื้อนี้วันที่ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดครับมัน
แน่ก็เรียกก็จะออกไปไหม
ใกล้แล้วดิ
เดือนนี้มีสามสิบมื้อเด้พ่อ
สองมือครับมือที่สามก็แม่นออกแล้ว
เดือน แม่
ได้น้ำเพิ่นบ่บัดนี้เนื้อ ในฝัน
โอ้ยก็เอาแล้วเนาะ
อืม
โอ้
เพิ่นปันกันอยู่เฮียนหลังนั้นบ่พ่อ
ได้หลายบ่ครับ
โอ้ยคนหลายแล้วเนาะ
บ่ไอ้คุณพ่อได้มาหลายบ่ได้เนื้อ
ได้ไหม
ปันทอกันเลยบ่
ไม่ ว่ามัน ก้อนทักมันเข่าเลย
พอกิโลบ่
อืม
ไก่สองโล
ใกล้พอแล้วเนาะคันว่าก่อนพระวังเขาเนาะ
อืมฝัน
ว่าเนื้อตัวยังว่าเนี่ยง่วงเนื้อปวดง่วงหนอก
อื
อืม
ม
ว่าตัวบ่ไงเนาะ
แต่ว่าเขียวผมเขียวสั่นละห้าก้อนเนาะ
ค่ะ
ฝันเฮียนกำนันเสี้ยน มันได้เขียวคือเก่าบ่ ฝันว่าคนน้อยไหลลังออกลังเข่าพวกมาหาผ้าเข่าผ้าน้ำ ฝันจังมาแรงแล้วมึงเศร้าเลขจะออก แล้วยังไปถามหนุ่มนี่แหละนี่มันขายของ เลขบ้านมึงเท่าไหร่หลาท่านสิบห้าว่าท่านถือสิบห้าข้างล่างถือเนาะ
อืมแสดงว่าพ่อนี่ว่ามันธรรมดาฝันเขาเรื่อยตัวนี่
ตัวเดียวเลย ไม่ฝันเลี่ยอยู่เดี๋ยวนี้มันเป็นไหนพ่อ
อันนี้เลขที่ไปเอาเนื้อได้หลายนี่เลขบ้าน
สิบหก
สิบหกหมู่หมู่หยังพ่อ
อืม เฮ้ย
หมู่หยัง
หมู่หนึ่ง
สิบหกหมู่หนึ่ง
อืม
บ้านเลขเลขบ้านหนึ่งหก
รถบัสบางหัน
หมู่หนึ่ง
จำเพาะเสเลขวัดวัดถือเลยเสเลขสามหนึ่ง สองสองหนึ่งร้อยหนึ่ง
อืม
ข้างข้างบนก็ร้อยหนึ่ง
ครับ
ตัวกลับตัวกลับร้อยหนึ่ง
ครับ
เรื่องไฟสนนั่น อ้าวตัวคำมันถือเลขกูตายตัวคือว่าอยู่
แค่แน่บ่ถือเลขก็เลยบ่เป็นหยัง
บ่ถือเลข
ครับ
รถส้นกันบ่พ่อ
ผู้ขับมารถวิหารดวงดีอยู่ มันต้นกอกเฟื่อนดอกบ่เจ็บหลายดอก มันแล่นนั่นย้อนถอนมาแต่ผลขี่มาแต่ผลไหม มันแล่นมาทางหวานมันมันเป็นเป็นบ้าเลยไม่ขี่เห็น มันบ่คือบ่แล่นใส่ แซงสิมาแซงโคหัวมันก็ตามรถแล้วรถสิแวกเขานี่ไหม
อื ม
แวกเขาไปนี่เพราะแห้งหมดเลย อันนี้กับเจ็บนี่เด้
อืม
กับเจ็บเนี่ยไปฉีดยา
รถตะเการถรถผ้าลมนี่สิมีโชคทุกขลาภได้พ่อรถทะเบียนหยังพ่อ
ก็เสียนะฮะ นี่แหละขั้นนี่มันนั่นตัวนั้นมันแตกขึ้นมันหล่มสมไรขวด
เบียนหยังลุง
แปดศูนย์เจ็ด
แปดศูนย์เจ็ดแปดศูนย์เจ็ด
นี่ละตัวนึงเล่งไว้ศูนย์แปดนี่แหละกับกับรุ่นนี่แหละ
แปด
แปดศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
มันก็ถูกได้เลย
อันนี้รถ
เข้ามาว่าเนี่ยมันต่ำข่อยโอ้ยขาข่อยใครท่านเศร้าอยู่คน
อืมเอา แม่ก็เจ็บไปน้ำกันบ่ค่ะ
เอาชี้ซ่อนกันมาแต่เจ้าโคกคนไหม
ส่งแม่ไปเรียนไฮโล คนมันคำโหน
อ่ะ
นี่เขาเรียนไฮโลอยู่นี่
โอ้เพิ่นเลยมาแล่นตัดหน้าพ่อ
เรียนมาผู้นี้ขวมทางมาแล้วจังไดจังเรียนมาตัดไป
อืม อืม
ผมเล่นนั่นมาแล้ว
ไม่แค่ขยะเลยไหมรถเพิ่นไหมขยะนั่นไหมทันขยะข่อยไหม
เอา สรุปว่าพ่อสิลงทุนมีซ้ำนี่แม่นบ่ค่ะฝันเกี่ยวเลขบ้านเลขที่ที่ว่าไปเอาเนื้อ
นี่มีสามตัวนี่แหละ
บ้านที่ว่าไปเอาเนื้อแบ่งกัน
โอ้อันนี้เลขสองตัวเนี่ยให้คันนี้น้ำศูนย์แปด
เป็นบ้านเลขที่หนึ่งหกหมู่หนึ่งแต่ว่ามอเตอร์ไซค์ล้มนี่เป็นอุบัติเหตุเป็นบ้านเลขที่แปดศูนย์เจ็ดนะคะ
แต่ว่ารถเขาเจ้าตัวไหน
นั่นแหละเอาไปมัดรถ
นะคะ เพื่อเป็นแนวทางนะคะ
คันมันถือ
จะมันสิออกบ่ออกแต่ว่าแต่ว่าข่อย
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งรถเด้อค่ะ
ครับ
ยังสิซื้อลองมึงอยู่
อืม
จักสิบบาท
เล่าไว้เจ็ดศูนย์กับแปดศูนย์กับสิบ่ได้ตัดให้เราติ
ตัดครับตัด
ตัดเนาะ
แปดศูนย์
แปดศูนย์แปดเจ็ด
แปด
ศูนย์เจ็ด
เจ็ด ศูนย์เจ็ด เคยออก
เลขบ้านข่อยก็หนึ่งศูนย์เจ็ด
อืม
หนึ่งศูนย์
หนู
อืม
แปด
เคยเห็นนั่นคนอยู่ซอยไหมหมาตัดหน้ารถ เก็บเขาโรงพยาบาลหนูก็เลยบอกว่าไปซื้อเลขรถไว้เด้อออกเต็มๆเลยเลขรถ
เนี่ย
อื
อันนี้เลข
ม
ก็ตาข่อยไปเก็บเห็ดเอง
เอ่อที่
เลขมอไซค์
พอใช้เพิ่นฝันนะครับเพิ่นฝันว่าเพิ่นไป ไปไปเฮือนไผก่อนลืมแล้ว
ยังเป็นไงเขียว
ไปไปเฮือน
ไม่
พระเจ้า
ไท
ใช่
แบ่งแบ่งเนื้อ
พี่ต้อง
เพื่อนพยรุ่น
กัน
ครับเพิ่นแบ่งเนื้อ
แบ่งเนื้อกันอยู่บ้านเลขที่หนึ่งหกหมู่หนึ่งเพิ่นไปเพิ่นได้น้ำหมูประมาณสองกิโล
ครับ ครับ
เพิ่นเลยว่าเพิ่นฝันดีบัดที่นี่เพิ่นอันเหตุการณ์จริงนี่คือรถมอไซค์ตัดหน้าเพิ่นเพิ่นได้ล้มเก็บทั้งสองคนนะคะเลข
รถสูงหมดแล้ว
เลขรถนี่เป็นแปดศูนย์เจ็ดเฮาก็เลยตัดให้แปดศูนย์แปดเจ็ดศูนย์เจ็ดนะคะนะคะรถล้มนะคะรถล้มรถล้ม
เลขทะเบียนรถ ครับอันนี้เป็นคลิปแรกเด้อพี่น้องท่านผู้ชมก็ได้คลิปแรกนะครับเพิ่งจะมาตามพ่อเพิ่นเป็นคลิปแรก
เพิ่นเคยเข้า
แต่ว่าที่ผ่านมาสองงวดของพ่อเพิ่นเข้ามาทั้งสองงวดนะครับ ต่อกันมาเลยนะครับ
เขาเพียงเขาก็ซื้อไม่ถึง
แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ลงทุนดอกนะครับ
ถือแต่ หนึ่งสอง
นี่ผู้
อืม
ลงทุนไปมันก็บ่ถูกนะครับ
ถือที่ ถืองวดละสิบบาทสามงวดซ้อน
อืม
เอา
ว่างวดละสิบบาทอ่ะ
แต่ว่าน้ำตาสิไหล
อืม
เพราะ
เลข
เป็นยัง
ว่าจะคือบ่ซื้อหลายๆเนี่ย
สิบบาทน้ำตาจะไหลเพีย
ซื้อทีละเจ็ดบาทสิบบาท
เป็น
อืม
ซื้อหน่อยว่าเป็นหยังแม่เอาแม่แบ่งปัน เอฟ ซี ก็ได้เดี๋ยวขอบอกคนละ
เอามาแบ่งปัน
พอ
คลิปให้ให้
ถือดูคักได้เรียกกัน
บ่ข่อยบ่ได้เว้าข่อยบ่เคยถือเลขนี้จ้ะ
ถ้าธรรมดาบ่ได้เรียนเลขหลายแล้วรวยอยู่ได้นี่
ข่อยซื้อน้ำผู้อื่นซื่อๆซื้อน้ำน้อง
อ๋อบ่ได้ฝันเองบ่แม่อ๋อค่ะค่ะบ่เป็นหยังค่ะ
เอ่อ บ่เป็นหยังนะครับเนาะ
ข่อยซื้อน้ำน้อง
ให้พอแล้วฝัน
อันนี้ของพ่อ
ก็
ผู้เดียวก็ได้
ใช้เพิ่นฝันเพิ่นก็มาเว้าสู่ฟังนี่แหละนะครับ
ว่างวดนี้บ่ได้ว่างวดหลังมันรู้จักว่าคิ้วคักว่าฝัน
แล้วแม่นอยู่เด้เราเคยได้ถือสามตัวตรงอะเด้เราซื้อสี่บาท
อืม งวดที่ผ่านมาจะว่าคิวคักแล้ว
คิ้วคัก
อืม
ก็เรียกว่างวด
ผู้เคยฝัน
ถือเลขสามตัวตรงสี่
นี้แม่นบ่ครับ
ถือสามตรงสี่
บาท
นี่
บาท
ก็ได้ฝันคิวกับคิวคือเก่านะครับ
แหละงวดที่สาม
อันนี้งวดที่สามคันมันเข้างวดนี้เป็นงวดที่สามนะพ่อเนาะต่อกันเนาะ
อืมอัน
อ๋อเขาสองงวดซ้อน
สองงวดซ้อนแล้วมึงหัน
ดวงของก็จะเข้ามา แต่หาที่รถมาตามกระถือเลขจำได้มันก็ดวงดีเพราะมัน
สี่สองแล้วก็ มา
เรียกล้มจะไดข่อย
สามหนึ่งอืมอ๋อ
ไม่รู้มันคือยังว่าสามสี่ยังไง
สามสี่มันยังมันเจ็ดมันยังหกยังบุเขา
ครับฟังความฝันของคุณพ่อใช้เบิ่งแล้วพี่น้องก็เอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อมาแท้ถูกอกถูกใจหรือว่าโดนใจหรือว่าฝันคล้ายๆกับเพิ่นเอาความฝันของเพิ่นนี่ไปพิจารณาเบิ่งนะครับพร้อมทั้ง
เป็น
ตัวเลข จาก
ข่อยถือดูอยู่ข่อยถือน้ำนองข่อยซื้อน้ำนอง
ทะเบียนรถ ของพ่อใช้เพิ่นนะครับเด้อเอาไป
งวดบ้างอัน
พิจารณาเบิ่งนะครับ
เขาได้ยังละศูนย์เก้าเนี่ยข่อยก็ซื้อน้ำเขาสิบบาท
อืม
ถือ
อืม
ก็
อืม
ขอให้ตัวเลขแนวทางความฝันของคุณพ่อเนี่ยพาพี่น้องโชคดีนะครับ
แต่ละงวดนี่สิฝันน้อยๆจังซี่บ่พ่อฝันบ่หลาย
มันฝันเท่าไรหน่อยมันซื้อเลขเท่าละโต
เด้อ
อื
แต่
ม
นุ่มๆนี่มันแห่งฝันเที่ยวครับ
เอา
เท่านั้นไปนอก สะแพนรั่วชวนไปกินเหล้า ก็กำลังคุยกันเล่นเด้อกินแล้วเรามานอนมาเรียกแลนรวยรวยไม่ติ้วแต่เรียกแค่สามตัวสามสี่หกมา
อืม
ไปบอกผู้เฒ่าว่ามันย่างซื้อมันถือผู้นี้ผู้เล็กน้อย
อื
ผู้ละพันสองพัน
ม
เมียที่ใจกระถือ
เมื่อนั้นแค่แม่นผมคุ้มถามพ่อนี่สิโชคดีมาเลยที่สองงวด
แม่น
เพราะว่าพ่อไปยืนเบื้องมุผมอัดคลิปโยหัน
โอ้ยไปประจำ
พวกหนูว่าจังซี่
ว่า ผมว่าสิคุ้มถาม
พวกหนูว่าพ่ออย่าปากพ่อให้ให้หนูสัมภาษณ์
อ่า ว่าสิไทยผู้ละคลิป
เอา
สัมภาษณ์พ่อสายแล้วก่อนหนูจังสิสัมภาษณ์พ่อ
เออ
เออ
พ่อย่างเดียวพวกหนูเลยบ่ฮู้ว่าเฮียนอยู่ไส
พ่อย่าง มาเลยก็เลยบ่ได้ทายซ้ำกับบ่ซั่นแม่นถูกมาแต่พุ่นเนี่ยน่ะ
เลยบ่รู้ว่าที่มาที่ไปอยู่ไสเฮียนอยู่ไส
อายนี่บ่ฝันนี่
เพิ่นบ่ซื้อน้ำหนองมันจะเคลียร์น้องบอกก็บ่ซื้อ
อืมนี่เด้อค่ะพ่อสมชัย
สิบหก
แล้วสี่สามมันก็
เป็นเป็น
กระบอก
บ่ซื้อน้ำเขา
พี่ชายของพ่อสายนะคะ
คักคักสิบหก
แต่ว่า
ถ้าเขาซื้อ
พ่อแล้วสินั่งอยู่จุดเดียวถ่ายคลิป
บึมๆแล้วก็บ่ซื้อน้ำเขา
แม่น
จนจบแต่ว่าพ่อสายนี่กว่าจะจบได้เด้อเดินไปเดินมาบ่อยู่กับหมองพ่อสาย
เมื่อนั้นผมมาที่สัมภาษณ์พ่ออยู่พ่อว่าปึ้งออกมาก่อนผมก็ไปเพิ่นไปไสแล้วเนาะบัดที่นี้
แปลกแปลกแปลก เนาะเลยบ่ได้เนาะอืม
พอพอใส่นะครับเนาะ
พ่อสมชัย
ครับครับพอสมใส่ครับ
สรุปมีซ้ำนี่มีแตะเลขรถกับเลขบ้านนะคะ
ก็ไม่เท่านี้เนาะ
ที่เลขบ้านฝันว่าได้ไปเอาเนื้ออยู่บ้านเลขที่หนึ่งหก
อืม
นะคะ แต่ว่าเลขรถ
เลขรถกับเลขบ้านกันศูนย์แปดคือกันหนึ่งศูนย์แปด
อื ม
อืมเป็น
เลขบ้านของหนึ่ง
ครับ
แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะงวดนี้ออกซื้องวดแรกก็ขอให้
ศูนย์แปด
เอฟ ซี โชคดีกับพ่อเด้อ
โศกแน่ๆเนาะ
ครับสดๆมันๆนะครับเด้อครับครับ
ให้โชคให้มันนะคะ
ดังมากคุณ